จะเอาเงินที่ไหนมาประกันน่ะ
คุณครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
สามีฉันโดนขึ้นศาลอ่ะ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันไม่อยากให้เขาถูกขัง อยู่ในคุกในตารางเขาคงจะลำบาก ฉันไม่มีคนช่วยทำมาหากินด้วยอ่ะ แต่ฉันไม่มีเงินประกันตัว
แล้วคุณได้เขียนคำร้องขอประกันตัวหรือยังครับ
คำร้อง คำร้องอะไรเหรอ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าต้องเขียนคำร้องอะไรด้วยอ่ะแล้วเนี่ยฉันก็ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยอ่ะจะขอประกันตัวได้เหรอ
นี่คือกระดาษคำร้องครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลย หรือเครือญาติ หรือผู้เกี่ยวข้องที่มีความสัมพันธ์กับจำเลย สามารถยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยไม่จำเป็นต้องมีหลักประกันใดๆครับ ส่วนเรื่องที่จะได้ประกันตัวหรือไม่ หรือมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เป็นเรื่องที่ศาลจะต้องดูจากคดีสามีคุณก่อนนะครับ ว่ามีความจำเป็นที่ต้องเรียกหลักประกันหรือเปล่าครับ
ได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้จริงๆครับ ส่วนเรื่องเงินทองทองเนี่ยอย่าเพิ่งกังวลไปเลยนะครับ เพราะถ้าหากคดีของสามีของคุณไม่ร้ายแรงจริงๆ ไม่จำเป็นที่ต้องมีหลักประกันใดๆเลยนะครับ คุณอาจจะเสียสิทธิ์แล้วก็เสียโอกาสไปเปล่าๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ที่นี่คือสถานที่รับใบคำร้อง หรือสามารถดาวน์โหลดแบบพิมพ์ของศาลได้จากเว็บไซต์ของศาลยุติธรรม ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช การยื่นใบคำร้องศาลจะพิจารณาจากความจำเป็นและความเสี่ยงและความเหมาะสมของการปล่อยตัวชั่วคราวครับ
ขอบคุณนะคะว่าแต่ศาลประเมินจากอะไรบ้างเหรอคะ
มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดู